สวัสดีครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ไก่ ผัด พริกเกลือ ใส่ซอส จะมารีวิว รสชาติของไก่นะฮะ เรามาดูกันว่าไก่จะสุกหรือเปล่า อืม อร่อย ให้ดูอีกเน้นๆอีกหนึ่งที อืม รสชาติใช้ได้นะเนี่ย หวานเค็มกำลังพอดี มีความเผ็ดนิดๆ ไก่ก็กำลังสุกพอดี ว้าว ใส่ใบกะเพราเข้าไปคือผัดกะเพรา ว้าว อร่อยอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ ว้าว สั่งซื้อเตารีดมาจากจีน <laughs> ไม่ใช่ ของยี่ห้อฟิลิปนะครับ เตารีดแบบยืน นี่ มันเป็นอะไรที่ เจียมไปเลย ทำงาน ตอนนี้ก็มาปิ้งหมูนะครับทุกคน แม่ค้า น่ากินไหมฮะ แจมๆทั้งนั้น ใช่ปะ
มาแล้ว
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับทุกคน ช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ มีเรื่องให้เครียดเข้ามาเยอะแยะนะครับ หวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะผ่านมันไปให้ได้ รู้สึกเศร้านิดหน่อย โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ จะวิ่ง ตอนเช้านะครับ โอเค